สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
โอเคฮะวันนี้ประจำวันจันทร์ที่สี่กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับวันนี้รับรองว่าใครที่อยากติดตามข่าวสารในวงการบันเทิงของเรา
อืม ค่ะ
เต็มอิ่มอย่างแน่นอนกับสามข่าวของสาม สามหญิงแล้วก็สามชายด้วยนะฮะของคุณผู้หญิงเนี่ยมีทั้งคุณบีน้ำทิพย์นะฮะคุณแพทณปภาคุณชามอัยวรินทร์นะฮะส่วนของคุณผู้ชาย
สามสาวอ่า ค่ะ อืม อืมส่วนด้านผู้ชายก็คุณเป๊กเปรมนัส
อืม
อ่า คุณเป้อารักษ์ คุณชินชินวุฒิ โอ้โหเรียกว่านะ
ถูกต้อง รับรองว่าแต่ละคนจะมาเคลียร์เรื่องราวของอะไรนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามแต่ว่าเบรกแรกของเราเริ่มกันที่ข่าวแรกกับน้องเบลก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ งาน The Glory Eden สองพันสิบสาม at Central Plaza พระรามสาม ค่ะทางศูนย์การค้า
ครับ
เซ็นทรัลพระรามสาม ร่วมกับสถานทูต สาธารณรัฐจีน ไต้หวัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และ Perfect Slim ค่ะ ขอเชิญชวนสัมผัสความสุขต้อนรับปีใหม่ของจีนนะคะ The Happiness from Eden ความสุขจากสวงสวรรค์ โชคดีรับตรุษจีน สุดยิ่งใหญ่แก้ชง เสริมโชคนมัสการเทพเจ้า คุ้มครองดวงชะตา อ่า
นี่โอเคนะฮะใครที่อยากจะไปดูในเทศกาลนี้ฮะก็
ค่ะ
ไปดูกันได้ละกันนะครับอืม
ค่ะ ก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะณลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่ง
ครับ
และลานโปรโมชั่นชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสาม นั่นเอง
ถูกต้องครับ
ภายในงานนะคะ ก็มีสองสาวสวย เรียกว่าดีกรีนางแบบกับ
ใครเอ่ย อืม
นางเอกแห่งวิกสาม
เออ ได้เลยฮะ
คุณแพทณปภา แล้วก็คุณบีน้ำทิพย์นั่นเอง แต่ว่าเมื่อวานนี้เรามีโอกาสได้เจอกับคุณแพทณปภา
ครับ
มีเรื่องอะไรมาอัปเดตคะพี่เต้ยคะ
ถูกต้องเพราะว่าอ่ะเขาบอกว่าสองคนนี้มาร่วมงานกันเนี่ยมันต้องมีประเด็นเพราะอย่างที่เรารู้กันครับก็สองคนนี้มันมีประเด็นโยงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไฮโซฮิมเนี่ยเคยมีข่าวกับคุณแพทณปภาแต่ณตอนนี้ก็เหมือนว่าก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปหรือว่าก็มีข่าวกับคุณบีน้ำทิพย์
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างนี้ครับมาเจอกันในงานต้องมาอัปเดตก่อนเอาอัปเดตของคุณแพทก่อนละกันเจอในงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับพี่บีน้ำทิพย์มีคุยกันไหมหรือเป็นยังไงกันบ้างรวมถึงอัปเดตความรักนิดนึงหลังจากที่โสดมาละตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรวมไปถึงกับไฮโซฮิมตอนนี้ยังได้คุยกันอยู่ไหมนะครับอ่ะไปติดตามจากสาวแพทณปภาเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆจะแพทจะพูดว่าอะไรดีอ่ะคือตอนนี้ทุกคนทุกพี่ๆทุกคนผู้ชายคนไหนก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตแพทพี่ๆจะต้องให้เกียรติเขาเป็นไฮโซหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เป็นคนธรรมดานี่แหละค่ะใช่เพื่อนแพทก็ไม่ได้ไม่ได้แบบดีเดย์หรือแบบเป็นไฮโซหรือเป็นเซเลบอะไรหรอกค่ะแต่คือมันมันเหมือนเป็นสถานการณ์มั้งคะพอพอมาเดินกับแพทมันก็จะได้ตำแหน่งไปเลยไม่เป็นหนุ่มนักธุรกิจก็ต้องเป็นไฮโซอะไรอย่างเงี้ย นานแล้วค่ะสักโอ้ยก็สักพักแล้วนะคะ
ไปไหนมาไหนด้วยบ่อยก็เลยโดนจับตามอง
ใช่ ก็ คือมันอยู่อยู่กันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มมันก็อยู่กันแค่เนี้ยสมมุติว่า เอ่อพี่รู้สึกไม่คุ้นหน้าคนนี้ใช่ไหมมันก็จะโดนจับตามองเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใช
พอเป็นข่าวแล้วเขามีซีเรียสไหมหรือเขามียังแซวเรา
่ ก็คือเขาก็เฉยๆคือแพทย์บอกเขาอยู่แล้วอะค่ะว่าตอนเนี้ยฉันโสดนะแกอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ามีข่าวอะไรอย่างเงี้ยแกก็แกก็คงโอเคแหละเนอะมันก็บอกเอาฉันก็โอเคนะแกอะไรอย่างเงี้ยแพทก็เออโอเค
แต่เขาไม่ได้มีท่าทีมาจีบหรือมาหยอดอะไร
ไม่ไม่ค่ะคือเป็นเพื่อนตอนนี้แบบ เหมือนแพทสนุกกับการทำงานมากคือเหมือนอยาก มันมีภาระหน้าที่หลายอย่างที่แพทต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยค่ะ แพทเลยคิดว่าอยู่อย่างเงี้ย มันก็โอเคนะอาจจะมีเขาเรียกว่าเหงาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็ทดแทนกันด้วยงานด้วยเพื่อนอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้เราก็ยัง สถานะโสดอยู่ยังไม่ได้เปิดใจรับใคร
คือถามว่ามีคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่แล้วมันก็ได้ ยังไม่มีใครเกินเพื่อนเลยอะค่ะอืมไม่ได้ปิดตัวเองนะแต่ ด้วยเวลา ที่คือเหมือนพอแพทว่างจากงานอย่างเงี้ยสิ่งแรกมันก็ต้องให้แม่ก่อนใช่ปะคะให้ครอบครัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะเรามีความเครียดด้วยหรือเปล่าเลยแบบว่าเลยยังไม่อยากเปิดให้กับเรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
<sighs> จริงจริงจริงแล้วมันเหมือน เหมือนบางทีเราก็แค่อยากอยากพักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยอืมแค่นั้นเอง
หรือว่าหนุ่มๆที่เข้ามายังไม่โดนใจ
ยังไม่โดนด้วยค่ะ
ยังไม่ใช่สเปค
คือแพทคิดว่าเรา ค่อยๆค่อยๆดูดูไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราใช้ความรู้สึกเรามากๆแล้ว ก็พลาดบ้าง <laughs> อะไรบ้างก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออค่อยๆไปดีกว่าเนาะ
วันนี้มาออกงานกับพี่บี
ค่ะ
อ่าเป็นไง
ก็ดีค่ะก็พี่บีพี่บีก็น่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนติดต่อมาก็ไม่ไม่ได้อะไรรับเลยค่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะอยู่แล้ว
หลายคนจับตามอง
อย่างบางคนจับตา เออเรารู้ใช่ไหม
แพทอะเข้าใจ รู้แต่แพทจะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่แพทกับพี่บีเจอกันแพทเจอพี่บีบ่อยบางทีแบบไปร้านอาหารหรือไปอะไรอย่างเงี้ย ทักกันตามปกติค่ะอืม
แสดงว่าไม่ได้เอาเรื่องเก่าๆอะไรมาแบบอย่างงี้
ไม่ได้มีขุ่นข้องหมองใจ
เจอเจอเจอทุกครั้งแพท แพทว่าพี่บีน่ารักอะแล้วแพทแพทเชื่ออย่างคือเวลามันผ่านไปแล้วแล้วตอนนั้นแพทก็ ไม่ได้มีความรู้สึกไม่ดีอะนะคะอย่างที่แพทเคยบอกคือมันของเรื่องของเรามันจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว มัน เขาเรียกว่าอะไรคือเราเราสองคนเจอกันแพทให้ความเคารพอยู่แล้วแล้วพี่บีเขาไม่เคย ไม่เคยทำอะไรที่เรารู้สึกไม่ดีเลยอืมมันก็เลยไม่มีสถานการณ์อะไรที่แย่ไม่มีค่ะ มันมันเหมือนมันผ่าน มันผ่านมานานแล้วนะสำหรับแพทจนแพทเองก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเหตุจำเป็นอะไรต้องมานั่งแบบคิดมากอะไรเงี้ยค่ะสุดท้ายคนเรานะ จะวันนี้จะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเลิกกันไปเชื่อไหมอีกไม่นานก็ต้องเป็นเพื่อนแพทเชื่ออย่างนี้อยู่แล้วคือ หลายๆคนที่แพทเลิกกันไปทุกวันนี้ยังคุยกันก็เหมือนเป็นพี่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนะฮะก็เคลียร์กันไปเขาบอกว่าตอนนี้ก็
อืม ค่ะ
สถานะหัวใจเนี่ยโสดอยู่ฮะยังไม่เจอใครที่โดนใจหรือว่าถูกใจนะครับส่วนของคุณพี่บีน้ำทิพย์
อ่า ค่ะ อืม
เขาบอกก็เจอกันปกติอันนั้นคือเป็นเป็นเรื่องของอดีตละก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันแต่ว่าเจอกันล่าสุดก็คุยกันปกติกับคุณไฮโซฮิมก็ถือว่าก็ไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันนะฮะก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับส่วนข่าวเรื่องของที่มีคนเห็นเขาบอกว่ามีคนไปรับไปส่งคุณแพทเขาบอกคนนั้นก็เป็นเพื่อนจริงๆ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรเลยแล้วก็ไม่ไม่ที่จะสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่คืบหน้า
อืม
อย่างแน่นอนตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องของการทำงานก่อนละกันนะครับอืม
ค่ะเราก็มาทางด้านของพี่บีน้ำทิพย์บ้างดีกว่าตอนนี้เนี่ยโสดหรือเปล่าก่อนหน้านี้มีข่าวกับไฮโซฮิมสถานะตอนนี้กับไฮโซฮิมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เออครับ ครับ เออ ครับ
แล้วก็มีคนจับตามองระหว่างพี่บีกับน้องแพทอ่า
คุณแพท
คุณแพทเนี่ยมาร่วมงานกัน
อืม ครับ
จะเฮ้ยเป็นจะรู้สึกยังไงบ้าง เออก็เหมือนกับประมาณว่าอย่างที่พี่เต้ยบอกเคยคุณแพทเนี่ยเขาก็มีข่าวกับไฮโซฮิมมาก่อนอะไรประมาณนี้
ครับ อืม ครับ นะฮะรวมไปถึงเขาบอกว่าจะย้ายไปวิกสามพระรามสี่
อืมเนี่ยจริงหรือเปล่า เพราะว่าเออเหมือนมีข่าวว่าพี่บีเนี่ยจะหมดสัญญากับทาง
เออ
Exact ละ พอหมดปุ๊บเนี่ยมีวี่แววไหมว่าจะไปอยู่กับค่ายวิกสามแล้วถ้าเกิดว่าทางช่องสามเนี่ยเขาทาบทามให้ไปเล่นละครเนี่ยจะไปไหมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ตอนนี้คือโสดสนิทเลยเหรอคะ
ก็อืมก็โสดสนิทค่ะอืมก็อย่างที่บอกว่าโสดตั้งนานแล้วนะอืมค่ะไอ้ที่เข้ามาก็เป็นเพื่อนหมดค่ะอืม
แต่เหมือนก่อนหน้านี้ก็โดนจับตากับพี่ฮิมอะไรอย่างเงี้ยไง
ค่ะ ก็บอกเราก็เป็นเพื่อนค่ะตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะอืม
อา
อ๋อก็มีพูดคุยกันค่ะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่แล้วค่ะค่ะอืม
คือตรงนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรือว่า อะไรอย่างงี้ไหมครับ?
อ๋อก็มีก็คุยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คุยสักพักแล้วอะค่ะคือ น้อยลงกว่าเดิม อืม ก็น้อยนะคะคือเราปกติก็ไม่ได้ บางทีถ้าเกิดมีอะไรจะปรึกษาก็ก็โทรไปปรึกษาได้อะไรเงี้ยค่ะไม่ได้แบบไม่ได้แบบอะไรมากค่ะค่ะ มีงานเยอะค่ะเขางานเยอะหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ใครถอยใครก่อนนะพี่
อา
ไม่อะก็ปกติใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมจริงๆค่ะอืมแต่ว่าโสดนะ <laughs> จริงๆค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็มีหลายคนจับตาเพราะว่าแพทก็เคยมีข่าวกับพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับพี่
ฮีมวันนี้
อ๋อ
พี่
ค่ะ
อ่าพี่บีก็มีเคยมี
พี่บีด้วย
ค่ะ
ข่าวด้วยกันด้วยแล้ววันนี้อยู่ด้วยกันเหมือนอ่าอะไรอย่างงี้
เออคนก็จับตานิดนึงอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรนะคะก็เข้าใจนะคะทำงานก็คือทำงานนะคะอืมไม่ไม่อะไร <laughs> ค่ะไม่รู้จะ
อืม
แสดงว่าทราบตั้งแต่แรกว่าต้องมาร่วมงานกับน้อง
ตอบไง ค่ะ
อาจจะต้องเจอคำถาม
ทราบค่ะชิลมากคือรู้อยู่แล้วค่ะเวลาเขาติดต่องานมาเราต้องถามอยู่แล้วว่าเอ๊ะเดี๋ยวต้องมีใครต้องเจอใครไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจอแพทก็ยินดีมากค่ะทำงานด้วยกันค่ะแพทก็น่ารักค่ะเมื่อกี้ยังเชียร์ให้น้องมีความรักที่ happy เลยใช่ไหมให้ทุกคนให้ทุกๆคนด้วยค่ะค่ะ อืม
ถามเรื่องสัญญานิดนึงได้ได้บอกว่าจะหมดกับ
สัญญา
ค่ะ
Exact แล้ว
จะหมดสัญญาเหรอคะไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะคะก็ก็อาจจะ ก็ยังเล่นกับ Exact อยู่เนาะไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
จนหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะหมดแล้วทำแบบเหมือนว่าบีกำลังจะโดดข้ามไปเล่นกับช่องสาม
ค่ะ ค่ะ ฮะ <laughs> ไม่มีค่ะตอนนี้ก็มีละครเรื่องใหม่กับ Exact ค่ะจะเปิดกล้องเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะเป็นละครที่โอ้ <laughs> อลังอลังมากค่ะ
อลัง
อืม
อืมฟอร์มใหญ่
คือยังเราก็ยังมีงานเล่นกับ Exact อยู่ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะ
มีค่ะมีมีค่ะ
มีสัญญาอยู่ด้วย
ค่ะ มีสัญญาอยู่ค่ะ
เหลือ
อืมจำไม่ได้เหมือนกันค่ะว่ากี่ปีค่ะค่ะ
เอ๊ะแล้วมีไหมคะเนี่ยตามข่าวบอกว่ามีคนมาทาบทาม
แต่ ไป
ให้ไปเล่นละครที่ช่องสามอะไรอย่างงี้
ไม่มีนะคะไม่มีค่ะยังไม่มี
แต่คือปีก็ happy กับ Exact เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ happy มากค่ะ Exact ดูแลดีตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้แล้วก็เวลาเอาบทมาให้เนี่ยก็เอามาให้เลือกแล้วก็แบบ ดูบทให้เราเล่นแบบ ท้าทายอะค่ะแล้วเป็นบทที่แบบมันน่าสนใจทุกๆเรื่องที่เขาส่งมาให้ค่ะ
จะต่อสัญญา
ค่ะ เออเรื่องสัญญาก็ไม่รู้ค่ะก็คงต้องดูกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้คือก็ happy อยู่ค่ะ
ไม่อย่างตอนนี้ Exact ก็มีนางเอกน้องใหม่เข้ามาเยอะไงคนก็จะมองว่าเดี๋ยวเราจะแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
เอ๊ะงานน้อยลงน้อยใจหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
อะไรอย่างงี้
ก็ไม่นะคะก็จริงๆมี plan มีมีมีละครอยู่แล้วค่ะแล้วซึ่งเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือจะมีละครเรื่องใหม่เปิดกล้องต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยแต่ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะโปรโมทหรือเปล่าหรือว่าจะเก็บเงียบไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆมันเป็นละครฟอร์มยักษ์เลย
ของ Exact
ของ Exact เลยค่ะ อะไรนะคะ มีต่อเนื่องไปอีกค่ะอ่าอาจจะมีอะไรกุ๊บกิ๊บอีกเดี๋ยวรอดูค่ะ
พอมี งาน พอมีเด็กใหม่เข้ามาเนี่ยงานเราจะลดลงไปไหมคะ
ค่ะ ก็ไม่นะคะทุกวันนี้ก็ก็ happy ค่ะก็มีงานทุกวันอยู่แล้วค่ะอืม
ถ้าช่องสามทาบทามให้ไปร่วมงานด้วยยินดี
ยินดีมากค่ะใครติดต่อมาเล่นได้นะคะ <laughs> แต่บางคนอาจจะกลัวว่าแบบเอ๊ะเป็นเด็ก Exact หรือเปล่าเลยไม่กล้าติดต่อมาจริงๆก็ก็ติดต่อได้ค่ะเล่นได้เพราะว่าจริงๆผู้ใหญ่เราใจดีค่ะอืมค่ะ อืม
ครับเป็นไงบ้างฮะก็เคลียร์กันหมดเลยนะฮะก็ไม่ได้มีอะไร
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ก็อย่างที่พี่บีเขาบอกกันแหละว่ากับไฮโซฮิมเนี่ยก็สถานะตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อืม ครับ อืม
ส่วนตอนนี้โสดไหมโสดค่ะใครเข้ามาก็เป็นเพื่อนกันหมดอืมส่วนเรื่องที่ว่าหลายๆคนเนี่ยจับตามองระหว่างพี่บีกับสาวแพทเนี่ย
อ่า ครับ อืม
พี่บีเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของงานไม่มีอะไรหรอกอ่าก็จริงๆแล้วพี่บีเขาก็โตอยู่แล้วไงอืม
ครับ โอ้เขาน่าจะแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้นะส่วนไปวิกสามพระรามสี่เป็นไงบ้างฮะเขาบอกว่าอืม
ค่ะ เขาก็บอกว่าทาง Exact เนี่ยสัญญาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะหมดเอ่ออีกกี่ปีเนี่ยจะหมดแต่ว่าทาง Exact เนี่ยก็ดูแลเขาดีดูแลตั้งแต่